สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาชมต้นมะเขือเทศกันค่ะ มะเขือเทศไฮโดรโปนิกนะคะ ปลูกในกล่องโฟมค่ะ เป็นการทดลองปลูกของเรานะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคะ มาดูรากของเขานะคะอันนี้เป็นรากมะเขือเทศเนาะ นะคะ ปุ๋ยที่ใช้นะคะก็เป็นปุ๋ย AB ตามสูตรเลยนะคะ ส่วนพันธุ์มะเขือเทศนี่ก็จะเป็นพันธุ์ราชีนีค่ะ อันนี้เขาก็ โตเต็มที่โตระดับหนึ่งอะนะคะ ที่เหลือต่อจากนี้ก็คงจะทำค้างให้เขาเลื้อยขึ้นไปข้างบนเนาะ เพราะว่าต้นมะเขือเทศเขาจะสูงนะคะ แล้วก็รอชมว่าเขาจะออกลูกให้เราชมไหมนะคะ ทดลองเนาะทดลอง